อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Victory Monument
ขอโทษนะครับได้ครับอ่านี่ครับคูปองครับ บันไดสามขั้นครับผม ครับขอบคุณมากครับ ครับผมนี่ก็เป็นบันไดสามขั้นนะครับที่ตรง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แล้วก็จะมีคนยืนอยู่ตามเส้นทางสกายวอล์กนิดหนึ่งเนาะ ผมก็เดินทาง ตามเส้นทางไปนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปขึ้นรถเมล์ดูซิว่า เราจะเจอ คนช่วยดูสายรถเมล์ให้ไหม วันนี้เป็นการบันทึกเสียงนะครับ ตอนนี้ผมมาถึง สามแยกที่จะซ้ายไปโรงพยาบาลราชวิถี แล้วก็ขวามือจะเลี้ยวไปสกายวอล์กเดินยาวไปทางเกาะพญาไทเกาะดินแดงนะครับ จุดที่ผมจะไปลงนะครับก็จะเป็นฝั่ง เกาะดินแดงที่จะนั่งรถ ขนส่งมวลชนนะครับผมหรือรถเมล์ไปยัง ป้ายรถเมล์สำนักงานปราบปรามยาเสพติดนะครับหรือป้ายปปส เพื่อแวะไปรับประทานอาหารที่ปปสก่อนแล้วก็เดิน เท้า ผ่านหน้าเสาบุญชูศรีแล้วก็เข้าสู่กลับเข้าสู่เสาบุญอยู่ไปที่สมาคมคนตาบอด แห่งประเทศไทยไปปฏิบัติหน้าที่ที่ในส่วนของห้อง ไอ ซี ที มูลนิธิคนตาบอดไทย ตอนนี้เสียงที่อยู่ใต้เท้าผมเนี่ยจะเป็นเสียงเหมือนรถจอดติดกันอยู่ รู้เลยว่าตรงนี้เป็น ฝั่งทางด้าน เซ็นเตอร์วันนะครับผม สายรถเมล์ก็มีสายใหม่ๆเยอะผมเองก็ ทราบได้บางส่วนเท่านั้นมีอะไรหนึ่งขีดห้าศูนย์ มีสายชื่อแปลกๆเยอะครับผมผมเองจำได้ไม่หมดเลยมีห้าเก้าด้วยอ่ะลงบันไดแล้วนะครับ มีเสียงรถเมล์ขึ้น ออกไปหนึ่งคันนะครับ ไม่รู้ลงไปจะมี ในท่าหรือเปล่านะครับ วันนี้ลมค่อนข้างดีสบายตัวเวลาเดินทางนะครับ ขอโทษนะครับมีใครรอรถเมล์ไหมครับ ไม่มีนะครับอย่างเงี้ย มีใครรอรถเมล์ไหมครับ สงสัยน่าจะไม่มีใครอยู่นะครับตอนนี้แถบๆนี้เดี๋ยวรอเสียงรถเมล์มาแล้วถามคุณรถเมล์อีกที
มาแล้วค่ะไปไหนเนี่ย
อ่าไปปปสตรงนี้ครับผมตอนนี้มีสายอะไรมาครับ
ใน ในสองสามเจ็ด
หนึ่งสองสามเจ็ดไปปปสได้เปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองถามเขาดู ไปปปสครับผม
ไปได้เหรอ
อ่าทางนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวรับนะจ๊ะ
อ่า อ่า
อ่าอ่าด้านด้านนี้จ้ะอ่าโอเคค่ะ
เอ๊ะ เอาด้านนี้ โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะจ้ะก้าวอีกข้าวหนึ่งค่ะ
ได้ครับตรงไหนเอ่ย
อ่าเราเดินไปค่ะอ่าอันนี้อันนี้บ่อสูง
อ๋อ บ่อสูง
แต่ว่าต้องก้าวขาอีกก้าวหนึ่ง
อ๋อแต่ต้องเป็นหันหลังหรือว่าด้านไหนครับ
ด้าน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 หน้าเดี๋ยวจะหันหันหันหลังเข้าหาเบาะ
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นหันหลังให้คนขับเหรอครับอย่างนี้
อ่า โอเค ค่ะใช่จ้ะ
อ๋อของผมของผมเท่าไหร่ครับมี
สิบเอ็ดจ้ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไป
อ่า ได้ครับมีบัตรคนพิการนะครับ
ไหนนะคะลูกศูนย์สี่ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไปหาจ้ะจ้ะ
อันนี้เขาเปิดด้วยนะครับสถานีต่อไป ตรงข้ามสวนสันติภาพนะครับเป็นเสียงเปรมวดี ครับ
จ้ะเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวนะคะ
นี่ครับ
อีกหนึ่งท่านปปสนะจ๊ะ
ครับผมปปสครับขอบคุณครับ
สิบเอ็ดบาท
อันนี้สายอะไรอะครับ
สิบสองค่ะ
อ๋อสายสิบสองเหรอครับ
อ่า ได้สายสิบสอง
อ๋อแต่ว่ารถเปลี่ยนแนวใหม่
จากรถไฟฟ้า
เป็น อ๋อรถไฟฟ้าหัน
จ้ะเก้าต้องทอนเก้าบาทค่ะ
นะ มันมีมันมีนั่งหลายแบบใช่ไหมครับ
ใช่ ของผู้โดยสารจะสองเบาะจะนั่งหันหลัง
อ่า หันหลังให้กับ
ให้กัปตันสองแถวเนี่ยค่ะแถวเดียวกัน
<laughs> ให้กัปตันครับ อ๋อแต่ก็มีทั้งนั่ง
แล้วก็
นั่งหันหน้าหาผม
ตรงนี้ ชะข้างค่ะ อันนี้ข้างข้างข้าง
อ๋อนั่งหันข้าง
ข้างสองข้างหันหน้าเข้าหากัน
อืม
แล้วนู่นประตูประตูหลังแล้วก็ใช่ค่ะ
ประตูกลาง
แล้วก็หันหน้าไปหาผู้โดยสาร
อ๋อโอ้มันมีนั่งหลายแบบไม่เหมือนเดิมเลย
อ่า ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะปปสค่ะ
อ่าปปสแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะคะนะคะจ้ะเดี๋ยวลงประตูหน้าเหมือนเดิมก็ได้ค่ะอ่านั่นแหละค่ะทางลงอีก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 ขั้นหนึ่งนะจ๊ะ
ได้ครับ อ่า โอโอเคมันสูงนิดนึง
อ่า จ้ะแล้วก็
อ่า
ใช่แล้วข้อมูลถูกต้องค่ะค่อยๆจับ
อ่า โอเคขอบคุณครับได้ครับ
ค่อยๆจับก่อนนะคะเดี๋ยวกัปตันเทียบป้ายเดี๋ยวเปิดประตูให้ก่อนค่อยลง
อ่า ได้ครับขอบคุณครับ
จ้าเออผู้ผู้โดยสารด้านหน้าเราสักครู่จ้ะ
อ่าขออนุญาตลงก่อนนะครับ
จ้าจ้า
อ่าอ่าได้ครับขอบคุณครับจอดให้ตรงฟุตบาทเลยขอบคุณครับ
เอาละเรียบร้อยจ้ะ ค่ะค่ะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปรับเป็นโหมดเสียงปกติอ่าเดี๋ยวผมจะเดินไปที่สำนักงานปราบปรามยาเสพติดหรือปปสไปทานอาหารเช้ากันนะครับ นี่ก็โชคดีได้ คนช่วยดูสายรถเมล์
ไปไหนคะ
เอาไปปปสตรงนี้ครับผม
อ๋อเนี่ยค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
โทรศัพท์มาตรงนี้พี่
อ๋อได้ครับ
มันมีรถอ่ะ
ช่วยช่วยพาข้ามถนนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อตรงนี้หน้าปากซอยบุญชูศรีใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้าใช่
ขอบคุณมากๆเลยครับ
อ่าไปเลยค่ะไปเลย
อ่าได้ครับ ไปปปสเหมือนกันไหมครับหรือไม่ได้ไปครับผม
ไปค่ะ
อ๋อโอเค
อ่าระวังนะ ขึ้นเลยจ้ะ
ขึ้นนะครับงั้นขอเป็นจับข้อศอกได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคด้านไหนเอ่ย
ไปไปไปไหนอะคะ
ไปไปโรงอาหารเนี่ยครับผม
อ๋อเนี่ยไปไปไปเลย
อ่าผมผมขอจับข้อศอกได้ไหมครับอ่าโอเคแบบนี้ครับผมขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ได้
จะไปทานอาหารในปปสครับ
อ๋อ อาหารอร่อยนะถูกด้วย
ใช่ครับผม
จ้ะ
มีให้เลือกหลายร้าน
เออลงลงนะคะลงลง
อ่าลงลึกนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับได้ครับ
อ่ะ ระวังระวังเอ่ออ่าถึงแล้วเนี่ยค่ะเลี้ยวเลี้ยวขวาไปเลย
ครับ โอเคได้ครับขอบคุณมากครับ
ได้
อ่าโอเคพี่เขาส่งตรงหน้านะครับแต่เราก็ต้องเดินเข้ามาอีกนิดนึง อ้าวรปภนะครับช่วยส่งตรงฟุตบาทหน้าโรงอาหารหน่อยครับ อ่า อ่าโอเคตรงนี้ฟุตบาทแล้วนะครับขอบคุณมากครับ อ่า ที่เราพอเขาดูแลเรื่องรถแล้วก็ดูแลเราข้ามถนนมาแล้วเราก็ต้องเดินเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับประมาณสักไม่เกินสิบเมตรห้าเมตรหกเมตรครับจะมีพรมอ่าพอเจอพรมแล้วขึ้นเป็นบันไดขึ้น แต่มันจะเป็นประตูแบบเปิดอัตโนมัติอ่าเปิดแล้วขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเราหาทางไปร้านป้าครัวสมุยนะครับ อ่าโทษนะครับเอ๊ะด้านไหนเอ่ย ด้านนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยช่วยส่ง อ่าร้านขวามือสุดครับร้านแกงใต้ครับผม ครับผมขอบคุณครับ ได้ครับ
ถึงร้านแล้ว
อ่า
ค่ะ ขอบคุณมากครับ
อ่าป้าพรเรียกน้องลงเลยนะครับสวัสดีครับ
แล้วก็ผัดหน่อไม้ดองกับหมูสับ
มีอะไรนะครับมีเป็นคั่วกลิ้งผัดบรอกโคลี
แล้วก็หมูไอ้ผัดกะเพราหมูสับกับหน่อไม้
อ่า ผัดกะเพราหมูสับหน่อไม้
แล้วก็มีไก่กระเทียมผัด
โอ้ผมผมได้แล้วครับ อ๋อมีพะโล้ด้วยกระเทียม ไม่เอาดีกว่าเอา <laughs> เป็นเป็นผัดกับข้าวกะเพราหมูสับแล้วก็ไข่เจียวครับผม อ่า ได้ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ใส่น้ำชูชีไหมหรือไม่ใส่
อะไรนะครับ
น้ำชูชีไหม
นิดนึงละกันครับผม จะได้อร่อยอร่อย พี่ครับขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ผัดปลานะ
พรุ่งนี้มีผัดปลา
อะไรนะ ปลาปลาไหนครับปลาขูด
อ่าปลา
อ๋อโอเคจะได้แจ้งพี่เขาไว้ ครับ
ชื่ออะไรดีครับ
มีเก๊กฮวยไหมครับ
มีครับ
เอาเก๊กฮวยใส่แก้วใหญ่แก้วโอ่งครับผมเหมือนเดิม เจาะหลอดเลยครับ วันนี้นอกจากเก๊กฮวยมีน้ำอย่างอื่นอะไรไหมครับ
มีอัญชันมะนาวแล้วก็วุ้นใบเตย
อ๋ออัญชันมะนาววุ้นใบเตย
ครับ
อ๋อครับ
เพิ่งมาส่งเดี๋ยวนี้เอง
อ๋อโอเคโชคดีวันนี้ได้เก๊กฮวยทานเลย
ได้แล้วครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
อ่านี่นะครับเดี๋ยวไปหาโต๊ะก่อน ปึ๊บ
ค่ะ
ปึ๊บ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 อ้าวขอรบกวนหน่อยครับ
ค่ะ
อ่าอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ปึ๊บเดี๋ยวหาโต๊ะก่อน
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
อ่า ขอบคุณมากเลยครับ เอาละครับได้อาหารมารับประทานแล้ว เดี๋ยววันว่างๆจะมาแนะนำในส่วนของร้านต่างๆนะครับว่าเขาจัดเรียงในปปสยังไงอีกทีแต่ตอนนี้ ก่อนจะแนะนำผมขอรับประทานอาหารเดี๋ยวชิมชิมให้ ฟังก่อนว่าผมวันนี้ก็กับข้าวง่ายๆนะครับเป็นร้านนี้เป็นร้านอาหารแกงใต้เมื่อกี้มีคั่วกลิ้งด้วยแต่ว่า ผมชอบกินไข่เจียวเขาก็จะมีไข่เจียวดอกสโหน ไข่เจียวเอ่อชะอมไข่เจียวมะระอะไรเงี้ยแล้วแต่เราเลือกแต่ว่า สำหรับป้าก็จะทราบว่าผมทานได้ทุกอันแกก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้ผมเดี๋ยวลองทานหน่อยนะครับอืม อืม กะเพราหมูสับหน่อไม้ใช้ได้เลยครับเพื่อน เผ็ดเผ็ดรสชาติดีดีนะ ที่เมื่อกี้แวะไปซื้อน้ำร้านข้างๆติดกันโอเคเดี๋ยวผมทานข้าวแป๊บนึงก่อนนะครับ